สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะ ลาบปลาดุกค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลาบปลาดุกใส่ข่าอ่อนเด้อค่ะเด้อ ผักแกล้มนี่ค่ะ มีข่าอ่อน กินกับข่าอ่อนพี่น้อง มาค่ะ มากินแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ข้าวเหนียว กินส่ำนี้พอ <laughs> มา มาค่ะพี่น้อง ลาบเองเลยเด้อมื้อนี้ ซื้อปลาดุกย่างมาแล้วก็มาลาบค่ะ มาค่ะ หอม หอมข่าอ่อน ส้มผัก แซ่บ ฝานข่าอ่อนใส่หลายๆ มักกินข่าอ่อนค่ะพี่น้อง <laughs> ส้มผักแซ่บๆ ค่ะ ซื้อเอาคือเก่าล่ะค่ะ เผ็ดเทิงข่า เผ็ดเทิงอันพริกค่ะพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวค่อยไปกินต่อ